คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดา พระราชกิจของพระองค์มากมายจริงๆ พระองค์ทรงสร้างการงานนั้นทั้งสิ้นด้วยพระปัญญาแผ่นดินโลกมีสิ่งที่ทรงสร้างเต็มไปหมด และพระสิริของพระเจ้าดำรงอยู่เป็นนิจท่ามกลางประชากรของพระองค์ ข้าพระองค์หลายต่างเปรมปรีในบรรดาพระราชกิจอันอัศจรรย์ของพระองค์ เพราะโดยพระองค์ไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้ พระองค์คือพระเจ้าของข้าพระองค์หลายคำพิพากษาของพระองค์อยู่ทั่วไปในแผ่นดินโลก และพระองค์ทรงจดจำพันธสัญญาของพระองค์อยู่เป็นนิจ คือพระวจนะที่พระองค์ทรงบัญชาไว้ตลอดชั่ว 1,000 ชาติพันธุ์ พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ที่ไหนที่ไม่มีการนำประชาชนก็ล้มลง และในที่ซึ่งมีที่ปรึกษามากย่อมมีความปลอดภัย ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำในแต่ละข้อในแต่ละตอน ซึ่งข้าพงหลายได้นำมาภาวนาทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อคอยตักเตือนข้าพงหลายให้ดำเนินชีวิตคริสเตียนอย่างระมัดระวัง โดยถ่อมใจรับการทรงนำจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกๆวัน ตามพระบัญญัติตรัสสั่งที่ออกมาจากพระโอษฐ์ของพระองค์พระบิดาเจ้าข้า โอข้าแต่พระเจ้า ชีวิตของคนที่ไม่เชื่อฟังก็ร่อยหรอไปด้วยความทุกโศก และปีเดือนของคนหยิ่งจองหองก็หมดไปด้วยการถอนหายใจ กำลังของคนชอบธรรมอ่อนลงเพราะความบาปผิดที่เกาะแน่นในจิตใจ และกระดูกของผู้ที่ปฏิเสธความรู้ของพระเจ้าก็ร่วงโรยไป เหตุเพราะต่างคนต่างก็ทำตามที่ตนเองเห็นชอบ จนกระทั่งได้เข้าไปพัวพันเกี่ยวข้องกับการงานของเนื้อหนัง ก่อคดีบาปชั่วซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าในวันนี้ ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลาย ให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอการฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นกับข้าพงหลายอย่างอัศจรรย์ทุกๆวัน ขอพระองค์ทรงโปรดเร้าใจคริสเตียนไทยทั้งในประเทศไทยและในต่างแดน ขอให้ทุกๆคนมีความกล้าในการใช้สิทธิอำนาจในพระนามของพระเยซู ทั้งในการประกาศเป็นพยาน การอธิษฐานด้วยความเชื่อ ตลอดจนการสร้างสาวกตามพระบัญญัติตรัสสั่งของพระองค์ โอข้าแต่พระเจ้า ขอทรงฟื้นใจคริสเตียนไทยทุกๆคนที่กำลังอ่อนล้า เหตุเพราะกำลังเผชิญกับปัญหาที่รุมเร้า ขอให้จิตใจภายในของแต่ละคนนั้นกลับสู่สภาพดีด้วยฤทธิ์เดชจากการภาวนาพระคำของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ข้าพงหลายได้เป็นส่วนหนึ่งในงานพันธกิจของพระเยซูทุกๆวัน และขอพระองค์ทรงนำคนที่กำลังจะรอด คนที่พระองค์ทรงเลือกสรรไว้ ให้เข้ามาร่วมรับพระพรแห่งความรอด รับชีวิตใหม่ตามพระสัญญาของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน